เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Diablo สี่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ อัพ Paragon Board นะครับ เพื่อนๆหลายคนติดปัญหาว่าพออัพ Paragon Board ไปจนสุดทางแล้วนะครับ จะเชื่อมไปอีกบอร์ดหนึ่งยังไงนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมลุงใจดีด้วยนะครับ วิธีการอัพ Paragon Board นะครับ ในบอร์ดต่อไปนะครับเนี่ยคือเพื่อนๆพออัพมาถึงจุดที่เป็นลูกประตูแล้วนะครับบอร์ด Attachment Gate นะครับ ให้เพื่อนๆกด C อ่ากดเลือกบอร์ดนะครับ มาที่จุดนี้นะครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาเห็นไหมครับ ว่าเป็น board selection นะครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกครับ เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องเลือกนะครับ ประเภทของบอร์ดต่อไปนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะอัพบอร์ดไหน และบอร์ดต่อไปที่เพื่อนๆจะอัพนั้นเนี่ย ในแต่ละบอร์ดนะครับ จะมี Legendary Node อะไรบ้างนะครับ แล้วก็มี Rare Node อะไรบ้าง กำกับอยู่ด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการบอกใบ้คร่าวๆว่า ในบอร์ดนั้นเนี่ยมันมีจุดสำคัญสำคัญจุดไหนบ้าง และให้ buff อะไรเพื่อนๆบ้างนั่นเองครับแอบตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก Blood Rage นะครับ อ่าเสร็จแล้วกด Preview นะครับ เมื่อกด Preview เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ด้วยนะครับว่า บอร์ด Blood Rage เนี่ย อ่ามันเป็นยังไงนะครับ และมีแนวทางการอัพยังไงบ้าง มี node ไหนสำคัญสำคัญบ้างนะครับ เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วนะครับ ก็กด Attach นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะสามารถ อัพ Paragon ต่อต่อไปได้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆอัพ Paragon ผิดนะครับ แล้วต้องการจะรีเซ็ตนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ Paragon Point นะครับทำได้วิธีเดียวคือต้องค่อยๆรีเซ็ต แต้มทีละหนึ่ง point นะครับ เพื่อนๆจะมารีเซ็ตกดปุ๊บทั้งหมดเลยไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆทยอยรีเซ็ต ไล่ลงมาครับ อย่างเช่น อ่าถ้าผมอัพ ไปแบบนี้ก่อนนะครับ อ่า ทีนี้ผมอัพผิดนะครับ ผมอยากจะรีเซ็ตนะครับ ผมรีเซ็ตทั้งหมดไม่ได้นะครับ ผมต้องค่อยๆทยอยรีเซ็ต อ่าผมต้องค่อยๆทยอยรีเซ็ตอันที่ค่อยๆอัพไปทีละอันนะครับ แบบนี้ครับ ค่อยๆทยอยนะครับอ่ารีเซ็ตไปทีละ point ทีละ point นะครับ อ่าเพื่อนๆก็จะได้ point กลับคืนมานะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆอัพบอร์ดผิดนะครับ พอเพื่อนๆรีเซ็ต point นี้นะครับ ตัวบอร์ดก็จะหายไปเพื่อนๆสามารถเลือกที่จะอัพบอร์ดต่อไปใหม่ได้เลยนะครับ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่เพิ่งเริ่มเล่น Diablo สี่ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้กับผมลุงใจดีด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย